โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิด Gacha หาตัวละครใหม่ Meliodas มารฟ้ากันครับสำหรับรายละเอียดอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผมก็ได้มีทำคลิปอธิบาย patch ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันได้สำหรับตัวละครที่เข้าใหม่ในวันนี้นะครับนี่เลยครับอัศวินแห่งโทสะเทพอสูร Meliodas ครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับควรค่าแก่การเปิดหาไหมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับแนวการเล่นของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสาย PVP นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวละคร Meliodas ฟ้าตัวนี้นะครับคุ้มค่าแก่การเปิดหาอย่างแน่นอนครับก็เดี๋ยวผมขออธิบาย skill ของ Meliodas ฟ้าตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับ skill แรกนะครับ skill เวทมนต์เพลิงนรกครับท่านี้เนี่ยเขาจะสามารถสร้าง damage ได้สูงสุด 250% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดแล้วท่านี้ก็จะมีความสามารถเจาะเกราะด้วยครับมันจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะขึ้นอีก 3 เท่านะครับซึ่งความสามารถมันก็จะเหมือน skill เฮาเซอร์เป๊ะๆเลยครับแต่ว่า Meliodas มารฟ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีภาษีตรงที่ status เขาสูงกว่าเฮาเซอร์เยอะพอสมควรนะครับต่อมาท่าที่2ครับความมืดถาโถมนะครับท่านี้เนี่ยเขาจะสามารถสร้าง damage จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับ 20% เลยแก่ศัตรูไปเลยเวลาถึง 3 turn ด้วยกันครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น ulti ครับสำหรับ ulti นะครับจะเหมือนกับ Meliodas มารแดงเลยครับ เพลิงโลกันกัมปาน่านะครับก็จะสามารถสร้าง damage 385% ของพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็จะมีโจมตีจุดอ่อนด้วยสำหรับความสามารถโจมตีจุดอ่อนนะครับก็คือถ้าศัตรูมี debuff ติดตัวอยู่นะครับจะสร้าง damage แรงขึ้นเป็น3เท่าครับแล้วก็จะมีท่าภาษานะครับคู่กับ merlin ครับเป็นเพลิงปีศาจสังหารนะครับโดย damage ต้นเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 440% ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ passive ครับปณิธานที่เด็ดเดี่ยวเมื่อเกรดท่าไม้ตายของ Meliodas ต่ำกว่า 4 จุดนะครับเขาจะไม่สามารถติดเอฟเฟกต์ห้ามโจมตีครับพูดง่ายๆก็คือเอฟเฟกต์ที่หยุดการโจมตีด้วยการโจมตีนะครับอย่างเช่น skill ของโกเทอร์แดงนะครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็นความสามารถของ Meliodas ตัวนี้แบบคร่าวๆนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวละครที่อยู่ในตู้ Gacha ตู้นี้ดีกว่าว่ามีตัวอะไรน่าสนใจนะครับซึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับผมก็นี่ครับเจริโก้นะครับตัวนี้ถ้าเกิด content ไหนที่ต้องการสร้าง damage แข่งนะครับเจริโก้นี่จะเป็นตัวละครที่ต้องใช้นะครับเป็นตัวสำคัญเลยจะมีเฮลบรัมแดงนะครับสำหรับสาย PVP นะครับตัวนี้เก่งมากๆส่วนเฮลบรัมเขียวเนี่ยจะเป็นตัว support ครับถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็หาไว้สักตัวนะครับ ถือว่าเป็นตัว buff ที่ดีครับต่อมาก็จะเป็นนี่ครับอาร์เธอร์นะครับสำหรับอาร์เธอร์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละคร meta ในช่วงนี้อยู่เลยนะครับเพราะว่าทีมแดงตอนนี้กำลังพังงาดเลยครับและตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือป่าเอสคานอร์นั่นเองครับต้องบอกว่า <laughs> ตอนนี้เนี่ยเขานำป่าเอสคานอร์ลงมา2ตู้ติดแล้วนะครับซึ่งเราก็จะมีโอกาสได้ตัวละครพวกนี้ครับอยู่ที่ 0.14% ส่วนตัวละคร Pick Up นะครับ Meliodas มารฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 0.5% นะครับหรือว่า1ใน6นะครับถ้าเพื่อนๆเปิด SSR ออกจะมีโอกาส1ใน6ที่จะได้ Meliodas มารฟ้าครับก็ตอนนี้นะครับผมก็อธิบายทุกอย่างจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็พร้อมเปิดเรียบร้อยซึ่งเพชรที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่657เม็ดด้วยกันนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับครั้งแรกครับ3 2 1ไปครับ โอเคครับฟ้าโปร่งนะครับอันนี้ เริ่มต้นมาด้วยการถือกิ่งไม้ครับ รับได้ไหมรับได้ครับ สำหรับครั้งก่อนครับต้องบอกว่าตอนที่เปิด Gacha ลิเลีย Step Up เนี่ยผมโชคดีนะครับเพราะว่าลิเลียเนี่ยออกมาจากการเปิดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ผลจะเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกฟาดเลย โอเคครับพอเร่งความแรงอย่างนี้ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ สีทองนะครับรอบนี้โอ้โหได้สีทองเพียงแค่2เม็ดเองครับ อันนี้แม่งโคตรเกลือครับก็เดี๋ยวขอ skip เลยแล้วกันครับ โอเคครับ ก็สำหรับดวงครั้งแรกของวันนะครับได้สีทองมาเพียงแค่2เม็ดครับก็มาต่อกันเลยครับครั้งที่2ไปครับ สำหรับ Meliodas มารฟ้านะครับต้องบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยก็โดนไปหลายคนแล้วครับคือเปิดจนการันตี SSR นะครับไป3รอบครับยังไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ โอเคสีทองอีกแล้วครับ ฟาดเลย โอเคเสมอครับ เสมอนี่ มันก็ไม่ได้นะครับแต่รอบนี้ได้สีทองมา4อันนะครับถือว่าดีอยู่ครับรอบนี้เรียบร้อยครับไม่มีอันไหนเปลี่ยนสีเป็นสีรุ้งนะครับก็ต่อกันเลยครับครั้งที่3เกรดเราอยู่ที่ 40% อันนี้ก็โอเคครับแปลงร่างขั้น1นะครับสำหรับรอบนี้ ท้องฟ้าอึมครึมโอเคโดนต่อยกระเด็น อ่ะ สำหรับการที่โดนบอสต่อยกระเด็นเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่เคยเห็นใครสักคนรอดเลยนะ <laughs> เอาจริง คือถ้าโดนต่อยกระเด็นเนี่ยส่วนมากมันไม่ได้นะครับเอาจริง อย่างน้อยเนี่ยมันต้องรับได้อะโอเคเสมอครับ สีทองอีกแล้วเขียน โอเค4อันอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ โอเคแล้วกันนะเพราะว่ามันได้สีทองมา4เม็ดนะครับอย่างน้อย สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนผมที่เปิดไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีเปิดไป3คนด้วยกันผมขอพูดนิดนึงแล้วกันคือคนแรกนะครับเขาเปิดไป3การันตีครับ SSR ออกมา5ตัวนะครับส่วนคนที่2เนี่ยเปิดไป2การันตีครับ SSR ออก2ตัวแล้วทั้ง2คนนี้เนี่ยก็คือยังไม่มีใครได้ดัตมานฟ้านะครับแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยโชคดีหน่อยครับเปิดไปแค่120เพชรนะครับแล้วก็ดัตมานฟ้าออกครับวันนี้ผมก็อย่างน้อยขอสักการันตีแล้วออกแล้วกันนะมา3 2 1ไปครับ โอ้โหวันนี้เป็นอะไรเนี่ยท้องฟ้ามันทำไมมันช่างมืดมนอย่างนี้ โหดัดไม่แปลงร่างเลยครับแต่รับได้นะ เอาหน่อย บอลยิงบีม มา สีฟ้าครับ อย่างน้อยก็ขอชนะหน่อยแล้วกัน โอเคไม่รอดครับบอกเลยไม่รอด เรียบร้อยครับ โอเคสีทองกี่อันโอ้โห2 อัน เอาจริงวันนี้แม่งโคตรเกลือครับ โอ้ นี่อะไร Gacha จับคู่เหรอ โอเคอันนี้ก็ 80% นะครับเดี๋ยวผมขอกดกลับไป1รอบแล้วกันขอมาทำการ reset ดวงหน่อยครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดัตมันฟ้ากันสักรอบมา
死ぬなら早くしろ。
โอเคเสียงเข้มมาก มาครับ3 2 1ไปครับ ตอนนี้ก็จะการันตีแล้วนะครับเอาจริงมาหน่อย ท้องฟ้ามืดมน แต่รอบนี้แปลงร่างขั้นแรก รับได้ไหมโอเครับไม่ได้ครับโดนต่อยกระเด็น ไม่เป็นไรเรายังไม่หมดหวัง พี่เบิ้ม แหลกไปซะสีทองมา โอเคครับ บูทแรกอย่างนี้ไม่รอด โอเคได้สีทอง3เม็ดนะครับวันนี้มันเกลือจังวะ เอาจริงวันนี้มันโคตรเกลือโอ้โหเซเลเทอร์แดงนี่เก่งนะครับก็ตอนนี้โบนัสเราครบแล้วนะครับการสุ่มครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้รับการันตี SSR แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันโอกาส1ใน6นะครับที่ผมจะได้ Meliodas มารฟ้าต่อกันเลยครับ3 2 1ไป มาครับท้องฟ้าสดใสอย่างเงี้ยแหละที่สมควรจะมา ถือดาบแบบดาบเฉพาะตัวเขาเคาน์เตอร์ครับ full counter มา ยิง beam บ่อยั่นบอกเลย เก็บกดมา5รอบนะครับ <laughs> รอบนี้นี่ต้องได้แล้วครับมา ขอสีลุงสัก2อันนะครับมาดูกันว่าจะได้ไหม สีลุง2อัน2อัน3 2 1โอเคอันเดียวครับอันสุดท้ายด้วย อันที่11นะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกฟรีเซียครับ ตัวที่2กุสตาฟมาตัวที่3ฮิวโก้นะครับตัวที่4 โดเกตตัวที่5ฮิวโก้อีกแล้วว่ะตัวที่6เอาจริงขอสีฟ้ามาเยอะได้ไหมเนี่ยโดเกตนะครับตัวที่7คิวทันเดอร์เดี๋ยวมันไม่มีตัวไหนสีฟ้าเลยอันเนี้ยตัวที่8ทวิโก้โอ้โห ลางไม่ดีแล้วครับตัวที่9ไซมอนแดงมารัวๆครับมีแดงกับเขียวนะตัวที่10โอเคกอคิอุสครับ ก็มาดูกันนะครับตัวต่อไปแล้วนะครับโอเคสูดลมหายใจเข้าลึกๆดัดมันฟ้าดัดมันฟ้า3 2 1มา ฮึบ
俺っちの勝利かね。
ไม่ใช่ครับโอเค ตัวแรกเกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหแต่ยังดีนะอันนี้เฮลบัมสีแดงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้งานนะครับต้องอัพ ulti ครับก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า <laughs> ของเพื่อนผมการันตีแรกนะครับคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เป็นเฮลบัมแดงเหมือนกันนะครับมาต่อกันเลยครับตอนนี้เพชรเรายังเหลืออีก477นะครับ ไม่อยากซ้ำรอยเพื่อนๆนะครับเอาจริงเอ้ยตาชิง ตาชิงมีโอกาสมีโอกาส แบ่งร่างขั้นหนึ่งด้วยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปเลยโอเคไม่เป็นไรรับได้ครับ ยกขึ้นมา มา อีกสักตั้ง สีลุง โอ้ยสีลุงครับโอเค แบบนี้โคตรดีใจโอเค แบบนี้แหละครับที่รออยู่มา3 2 1ไปเลย1ใน6 1ใน6สีลุงมาแบบนี้ยังไงก็ลุงครับ2ตัวได้ไหม โอเคตัวเดียว มามัส เอาจริงมามัสนี่แม่งตัวเกลือนะไม่ต้องมาละตัวที่4ฮิวโก้โอเคตัวต่อไปครับผมกดต่อเนื่องเลยแล้วกันตัวที่9มา ดัดมันฟ้า
その弱さが敗因だ。
ไม่ใช่ เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกนะวันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันมาแต่สีแดงอ่ะโอ้โหคิวทันเดอร์แดง ดูครับ ดูสีฟ้าออกดิแค่2อันดูเขียวกับแดงครับโคตรเยอะแล้ว SSR นี่สีแดง2ตัวแล้วครับ ก็ต่อเลยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นี่หัวเริ่มอุ่นๆครับเอ้ย เดี๋ยวมาอีกแล้ว โอเครอบนี้แหละเอาจริงมันต้องได้แล้ว full counter โหแต่เอาจริงคือรอบนี้ฮอกมาด้วยนะครับซึ่งไอการที่ฮอกมาเนี่ยมันจะบอกว่าเราเนี่ยจะเปิดได้อลิซาเบธนะครับ แล้วอลิซาเบธที่ได้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัว SR หรือ SSR นะครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับมา ถ้าเป็นไปได้นี่ ผมขอ Meliodas มาเถอะได้โปรด แหลกไปซะไอ้บอสอ้วน1 2 3 4 5ตัวที่5ครับ โอเคอลิซาเบธฮอกไปแล้วนะครับตัวแรกเพราะฉะนั้น SSR นี้น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งครับตัวที่2มา แชมเปี้ยนไทซูนะครับตัวที่3อาริโอนี่เฮ้ยแบบนี้เหมือนได้อยู่ว่ะ อัศวินลูนโอเคต่อไปเอาจริงผมไม่รู้ว่าต้องทำไงแล้วนะเนี่ยให้ดัดบานฟ้าออกครับก็มากดธรรมดาเลยกัน3 2 1แบบเรียบๆนะครับ3 2 1ไปครับ เฮ้ยได้ครับ ได้มาแล้วเย้ เรียบร้อยครับ Meliodas มารฟ้าเกตโตะนะครับสำหรับรอบนี้ ต้องบอกว่าเกรดรอบ2นี้ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวละคร SSR นี่ออกมาติดๆกันเลยนี่ครับก็ได้มาแล้วนะครับ Meliodas มารฟ้าเกตโตะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้นะครับผมก็โดนไปทั้งหมด240เพชรด้วยกันนะครับก็สำหรับใครที่กำลังจะเปิดหา Meliodas มารฟ้านะครับผมก็ขอเอาใจช่วยเพื่อนทุกคนนะครับให้เปิดได้อย่างที่สมหวังนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย SSR ตัวแรกที่เพื่อนๆได้นะครับขอให้ออกเป็น Meliodas มารฟ้าเลยละกันอย่าหลุด pick up ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปปั้น Meliodas มารฟ้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ PVP ให้กับเพื่อนๆกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ